สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Hunter หรือ ดี เอ็น นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Rider Blox เองนะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับจะอยู่ในซีรีส์ของ Masked Rider Decade นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการรับนะครับ อย่างแรกเราจะต้องรับ quest จากฐานทัพลับก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าฐานลับนะครับ ทุกคนจะต้องกดที่บ้านนะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาที่ Smart Office ตรงนี้นะครับ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะ ให้ทุกคนขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้านะครับ เมื่อเราลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดคุยกับท่อได้เลยนะครับ ซึ่งตัวท่อเนี่ยจะพาเราวาร์ปไปยังฐานลับนะครับ ก็ต่อเมื่อมันขึ้นข้อความนี้มานะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเดินมาคุยกับคอมพิวเตอร์เพื่อรับ quest ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ quest มาแล้วเนี่ยตัว quest นะครับจะให้เรา e b o s D N นั่นเองนะครับ ซึ่งให้ทุกคนกดตรงรูปบ้านนะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาตรงที่ชายหาดหรือ beach ได้เลย เมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้เราไปคุยกับ ดี เอ็น ได้เลยนะครับ ซึ่งตัว ดี เอ็น นะครับก็จะอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้นะ และเมื่อเรากดคุยเสร็จนะครับ มันก็จะพาเราวาร์ปไปตรงจุดที่ต้องเสกบอสนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทุกคนใช้ตัว Power Glove หนึ่ง อันนะครับ ในการเสกตัวบอส ดี เอ็น ในนี้นะครับ เมื่อเราเสกแล้วนะครับ ก็ให้เราไปตีตัวบอส ดี เอ็น ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ quest ผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ quest เสร็จนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับตัวทีวีหรือคอมตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างต่อมานะครับ ของที่เราต้องเตรียมนะครับ จะมี สาม อย่างนะครับ ก็คือ สาม ล้านเยน Tier Photo สิบหก และ หนึ่ง Hunter Catalog นะครับ ซึ่งวิธีการรับ Tier Photo แล้วก็ Hunter Catalog นะครับ ทุกคนสามารถรับได้จากการตีตัว ดี เอ็น นะครับ ที่อยู่ตรงแถวเมืองนั่นเองนะครับ ก็คือเรานั้นจะต้องใช้ House Glass หนึ่ง อันในการเสกตรงนี้นะครับ เมื่อเรามีของครบแล้วเนี่ยให้เรากลับมาที่ฐานลับ และให้เรากดคุยกับตัว ดี เอ็น ได้เลยนะครับ เรียบร้อยได้มาละ
仮面ライド The End.
ตัว ดี เอ็น นะครับ เมื่อเรากด B นะครับ จะเป็นการเรียก Machine Dender มานะครับนะ ซึ่งจะเป็นมอไซค์รูปร่างคล้าย Machine Decader นะครับ แค่โดนย้อมแมวมาเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรากดคลิกซ้ายนะครับ จะเป็นการยิงธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเรากดคลิกขวาจะเป็นการใช้ปืนดูดแบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็น skill นะครับ เมื่อเรากด E จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับนะ ซึ่งมันจะมี สาม โหมดเอง โหมดแรกจะเป็น Summon Mode นะครับ เมื่อเรากดเลือก Summon Mode ให้เรากดคำว่า Summon Selector นะครับ ที่อยู่ข้างๆ Summon Mode นะ เมื่อเรากดแล้วจะขึ้นหน้าต่างให้เราเลือกตัวละครไรเดอร์ตัวที่เราจะเสกมานะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้สูงสุด สอง ตัวนะครับ คิดว่าในอนาคตน่าจะเพิ่มตัวละครมากกว่านี้นะครับ และอีกอย่างก็คือตัวละครที่เราเลือกมาเนี่ยต้องเลเวล แปดสิบ ก่อนนะครับ ถึงจะเลือกมาเสกได้นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วให้เรากด R จะเป็นการเสกตัวไรเดอร์มานะครับ ซึ่งจะเสีย ยี่สิบห้า stamina นะครับ ต่อมาเมื่อเรากด C จะเป็นการเรียกใช้ท่าไม้ตายของตัวไรเดอร์ที่เราเสกมานะครับ ซึ่งจะเสีย สามสิบ stamina นะครับ โหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมด Buster นั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเมื่อเรากด skill V นะครับ จะเป็นการเรียกใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ stamina นะ โหมดต่อมาโหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมด Invisible นั่นเองนะครับ ก็ตามชื่อครับหายตัวนั่นเอง เมื่อเราเลือกตัวโหมดนี้แล้วเนี่ย แล้วเมื่อเรากด V นะครับ จะเป็นการหายตัวฮิวเลือดนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ stamina นะครับ ก็ skill คร่าวๆของ ดี เอ็น ก็มีเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดซื้อกางเกงด้วย สำหรับวันนี้ลาไปเพียงแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ